BewPakorn Shop รับฟาร์มหรือ เอ เอฟ เค ใน map ต่างๆ มีทั้ง Anime Rangers X Online Crossover Anime Adventure รวมถึง Blox Fruits แถมยังมี Robux เด็ดดี ต้องนี่เลย BewPakorn Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Roblox ใน map Grow a Garden นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็กกันนะฮะ ซึ่งผมมีแพ็คอยู่เป็นร้อยเลย รวมกับที่แลกมาด้วยนะครับ ก็เกือบเกือบร้อยสามสิบนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดแพ็คที่แลกมาก่อนนะฮะ ดูดิว่าเราจะได้อะไรบ้าง จะได้เป็นอ่า Sunflower หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะได้เป็นอันนี้นะฮะหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ออกมาเป็นต้นสีรุ้งนะครับ อันนี้คือการันตีต้นสีรุ้งนะ ซึ่งข้างในเราก็ต้องไปซูมอีกทีนะฮะ อันนี้ว่าเราจะได้ต้นไหน ไปเริ่มจากแพ็คธรรมดาก่อนนะครับ แพ็คธรรมดานะครับ ผมมีอยู่ สิบห้า อัน อันนี้เดี๋ยวเราเปิดก่อน สิบห้า อันนะฮะหลังจากเปิดรอบแรกนะครับ ผมก็ เอ เอฟ เค มาอีกสักพักเลยนะครับ จนเรามีฟรีอีก เก้า อัน นี่เดี๋ยวเราเปิดไปเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเปิด Exotic นะฮะ อีก หนึ่งร้อย อันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง แล <coughs> ร้อยอัน เอาจริงคือมันก็เสี่ยงอยู่นะ เพราะว่าโอกาสมัน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ที่จะเป็นสีรุ้งก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อันเนี้ยคือแพ็คฟรี มัน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสีรุ้งนะฮะ แพ็คฟรีไม่มีสีรุ้งนะครับ แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ดิไอ้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของฟรีนี่มัน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆหรือเปล่า หรือว่าแค่เขียน <laughs> หรือว่าแค่เขียนไว้อย่างนั้น เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันออกยากนะ เอาจริงๆคือออกยากกว่าแพ็ค Exotic นะครับ ได้ Pink Lily ครับผม เอาเรื่อง เดี๋ยวย้ายลงมาข้างล่างก่อนทั้งสองอันเลย Foxglove ครับ ระดับ rare อ่า และคุณผมทำงานดีมาก ระดับ Legendary ฮะ อันนี้เรายังไม่ซีเรียสเท่าไหร่ เป็นแพ็คฟรี ได้อะไรก็ได้นะครับ ถ้าได้ระดับ ดี วาย Sunflower นี่ก็คือเฮเลยนะ Legendary ฮะอีกรอบหนึ่ง จริงๆผมไม่ค่อยอยากกด skip เท่าไหร่นะ มันไม่ลุ้นนะ แต่เดี๋ยว timelapse ให้นะครับ เดี๋ยว timelapse ให้
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป UgPhone ถูกใจสาย เอ เอฟ เค ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่าง ไม่อยู่บ้าน ให้ UgPhone ช่วยคุณกรอกโค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอ ท่านก็จะได้ส่วนลดก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้ ตกวันละ สิบ บาท สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง UgPhone ในแพ็คฟรีหมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดในแพ็ค Exotic กัน หนึ่งร้อย แพ็คครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าอันแรกเราจะได้อะไร มา ลุย What What เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> Rainbow pack ครับผม แล้วได้อะไร ได้อะไร โอ้โห กากสุด ดอกไม้สีรุ้งฮะ โอ้โห แล้วเมื่อกี้ผ่านไปแว็บหนึ่ง อ่ะ อันนี้ได้ Legendary ครับ ตรงนี้เดี๋ยวผม timelapse ดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะ เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ เอ้ยอืม ไม่เบรกวะ แล้วซ้ำแล้วไงเออ อะไรออกอะไร ออกอะไร โอ้โห ฟอกเลิฟไอ้บ้ามีเป็นร้อยเป็นล้าน ดีวายไม่ออกวะต้น rainbow Pink Lily จ้ะ อีกนิดเดียวอีกอันเดียวก็ไม่เลยไปหน่อยหนึ่งน่ะ ฟอกเลิฟอีกแล้ว โคตรเยอะอะตอนเนี้ย โอ้โห ทุกคนแล้วเหลืออีกสิบแพ็คเท่านั้นนะครับ โอ้โหกุหลาบอีกแล้ว ปลูกได้ทั้งสวนเลย บอกเลย คือแบบตอนนี้แม้แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ออกนะครับ โอ้โห ต่อไป เหลืออีกแปดครับ ได้เป็น Legendary เฮ้ย สิ้นหวังที่สุดนะ สิ้น สิ้นหวังสุดๆเลยทุกคน พักหายใจหายคอแป๊บนึง เอ้ย เอาละฮะ บทจะไม่ได้ก็คือไม่ได้ฮะ Pink Lily ครับ โอ้โห เชี่ย โอ้โห เลยไปนิดเดียวเอง อยากได้ต้น rainbow จัด อืม What อ้าว ได้มาแล้ว เหลือสี่แพ็คสุดท้าย เหลือสี่แพ็ค โอ้ โอ้แทบวิ่งแทบวิ่งออกไปนอกบ้าน Legendary เอาเปิดทิ้งเปิดกว้างเลยรอบเนี้ย ได้มาแล้วครับ ไม่คิดว่าจะได้ คือแบบถอดใจไปแล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ย <laughs> Mythic ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเหลืออีกสิบแพ็คนะครับ ที่เราสต็อกไว้อยู่นะฮะ ไปสต็อกมาอีกสิบแพ็คนะครับ แล้วก็มีของฟรีมาอีกนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราเปิดของฟรีเล่นๆก่อน ไม่รู้ว่าจะได้อะไร คือไปแลกมาเมื่อกี้นะครับ ไปแลกมาเมื่อสักพักหนึ่งคือตู้มารีพอดีก็เลยแลกมาได้อันหนึ่ง โอ้โห ขยันชิบหายเลย และคุณผมโคตรขยัน แล้วมีเจ็ดตัวไง แล้วแบบแลกรัวๆ คือตอนนี้ผมไม่สนใจแล้วครับ ผมได้มาแล้ว แล้วก็หมดเป็นที่เรียบร้อยฮะ ในล็อตที่สองนะฮะ ผมไม่ได้อะไร มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Sunflower นี่จะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองทำสูตรแบบผลใหญ่ด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยวจะลองทุกต้นเลยนะครับ ที่ผมได้มายกเว้นไอ้ต้นที่เป็นต้นธรรมดาเนาะ ไอ้ต้นที่เป็นต้นแบบระดับ uncommon คือผมได้ กุหลาบมานะครับที่เป็น rainbow แล้วก็ pink lily มั้งหรือว่าระดับ legendary อ่ะที่เป็น rainbow มาเดี๋ยวเราทำสูตรก่อนดีกว่านะครับ ขอปลูกก่อน เรียงของ basic ครับ godly แล้วก็ advanced master เหมือนเดิมเลยผมจะทำเป็น สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง นะครับปลูกไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเรารดน้ำต้นไม้ก่อน ไม่น่าโตยากมั้งโตยากหรือเปล่าปักก่อนฮะอันนี้สาม advanced สามครับ godly หนึ่งแล้วก็ master ฮะหนึ่งดูดิว่าใบเอ่อดอกไม้มันจะใหญ่หรือเปล่า แล้วก็ water ฮะเดี๋ยวรดน้ำไปก่อนโอเครดไปโอ้โห <laughs> ต้นอลังการเอาเรื่องอยู่นะค่อนข้างโตยากนะครับเดี๋ยวเราลบไปก่อนจนกว่ามันจะโตเดี๋ยวเราปลูกต้นอื่นด้วยนะครับถ้าต้นนี้โตเสร็จอ่ะเดี๋ยวเรา search ดูผลไม้อันอื่นครับ seed อันอื่นผมได้ rainbow มาสองต้นนะ ได้อ่าไหนวะอ่าอ่าเดี๋ยวหา rainbow อ่านี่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 ฮะ rose rainbow นะครับแล้วก็เป็น rainbow foxglove นะครับโอเคเดี๋ยวเราปลูกไปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวปลูก purple ด้วยเพราะว่า purple เป็นระดับ mythic นะครับเดี๋ยวเราลองดูว่า purple มันจะเป็นยังไงแล้วก็ราคามันจะแรงไหมแล้วก็ใช้สูตรผลใหญ่ได้ไหมนะครับปลูกไปก่อน purple purple ผมมีอยู่หกอันผมปลูกสักสองต้นละกันแค่สาม สามละกันสามละกันโอเคกลับมาในเกมนะฮะดูดีว่าจะเป็นยังไงต้นใหญ่ไหมโอ้โห ซึ่งผมมองว่าเอาจริงนะคือก็ใหญ่นะแต่น่าจะไม่ใช่เพราะไอ ไอสปริงเกอร์แน่นอนนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะประมาณนี้แหละดูจากก้าน ผมทิ้งไว้สักพักหนึ่งเลยนะครับก็สักพักใหญ่ๆเลยดอกค่อนข้างใหญ่นะมาเดี๋ยวเราแยกกันก่อนเราจับแยกก่อนเพราะว่าตอนนี้ฟ้ามันผ่าลงมาแล้วนะครับ Foxglove นะฮะที่เป็น rainbow ใช่ไหมที่ผมได้มาเป็น rainbow เป็นต้น rainbow อ่ะต้นมันมีแค่นิดเดียวนะน่าจะตรงนี้นะฮะก็คือต้นที่เหลือก็คือดอก <laughs> ที่เหลือก็คือดอกหมดเลยส่วนอันนี้นะครับดอกกุหลาบ rainbow ซึ่งดอกกุหลาบเหมือนจะติดนะเหมือนจะติดสถานะไซส์ใหญ่ด้วยนะครับอ่าผมคลิกต้นไม่โดนนะใช่ไม่โดนต้นคือตรงเนี้ยมันติดสถานะแน่นอนครับสูตรน่าจะติดแต่ไอ้ที่เหลือไม่น่าติดนะครับอันนี้ คือไซส์ปกติเลยนะไซส์ตอนยังไม่ยังไม่ใช้สูตรนะครับนี่ไซส์อย่างนี้เลย ส่วนอันนี้เหมือนกันนะครับไซส์ยังไม่ใช้สูตรเหมือนกันเอ้ยอันนี้เหมือนจะไซส์ใหญ่อันนี้เหมือนจะไซส์ใหญ่นะครับจริงๆเล็กกว่านี้เหมือนจะติดแค่สองต้นบัฟผมไม่รู้ว่าดวงดีหรือว่ามันติดนะครับ อันนี้ไม่รู้จริงตอนนี้ทานตะวันนะครับ เราติดที่อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูก่อนติดอยู่สามสถานะครับช็อคนะครับ wet แล้วก็ pollinate ได้มาแล้วฮะขึ้นไปเก็บมาแล้วกว่าจะได้อันไหนไว้อยู่ไหนนะอ่านี่ อันนี้ผมว่าน่าจะดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะดอกน่าจะปกติไซส์ประมาณนี้ผมว่านะเรามาดูราคากันดีกว่าว่าเท่าไหร่นะครับสำหรับติดสามสถานะผมว่าไม่แพงเท่าไหร่เอาจริงคือเนี่ยร้อยห้าร้อยห้าสิบล้าน ไม่ค่อยแพงถ้าเทียบกับการเติมเปิดแพ็คนี่คือ อย่าเหอะ เก็บเล่นปกติครับ เชื่อเชื่อผมคือเล่นปกติไปเลย ได้ฟรีก็ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะเอาจริงคือเผลอๆไอ้พวก องุ่นอ่า mango เนี่ยไอ้ moon mango อะไรน่าจะแพงกว่าด้วยนะครับ บางทีเมลอนน่าจะแพงกว่าช็อกโกแลตน่าจะแพงกว่าถั่วน่าจะแพงกว่า อันนี้เหมือน แต่ก็มันติดแค่สถานะแค่นี้ฮะ แต่มันก็มันก็ควรแพงกว่านี้นะเอาจริงคือไม่คุ้มนะครับ ผมว่าไม่คุ้มเท่าไหร่ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ฮะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Sunflower เปิด หนึ่งร้อย แพ็คหาฟรีเอาดีกว่านะฮะ ไม่คุ้มเลย เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไปแล้วบ๊ายบายนะฮะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับผม เจอกันครับ <laughs> เออ มันเข้ากันดีเว้ย
There's one thing I need from you. Can you come?